ก๊อกก๊อกนิวครับผม
อ้าวพี่ก๊อกก๊อกนิวนี่เอง
รู้ได้ยังไงไลฟ์ดูไลฟ์สดใช่ไหมโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับพี่ก๊อกก๊อกนิวครับ โอ้มานั่งซุ่มแซวกันอยู่พี่
มาเห็นอยู่ใกล้ก็เลยมาเป็นเพื่อน
โอ้เอาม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 า
อยู่ไลฟ์สดช่องพักขบนแล้วก็ช่องคุณยายจำลอง
เช็ดยันตกปากกาอยู่
อะไรนะ
เอามาเบิ่งซ่องมาหน้าได้บ่
อะ
ครับสวัสดีครับ
อะไรนะ
เห็นไลฟ์สดช่องยาย
แม่นบ่
ครับ
เอ้ยเมียเจ้าบ่มาติ
ไม่ได้มา
นั่น
ทำงานยังไม่กลับมาเลย
นิวนะครับ นี่นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็น
โอ้พอดีเจ้าจะไปแวะด้วยใช่ไหม
นี่ครับ ผมเคยดูแต่ใน
อะไรนะ
เจ้าจะไปแวะรับมอสระเอียด้วยใช่
ช่อง
ไม่
ไหม
ช่อง YouTube
ไม่ไม่
ไปะเชิญ
นะครับ วันนี้ผมได้เห็นพี่เขาแล้วนะครับ
ครับผมครับสวัสดีนะครับ
โอ้โห รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์
ครับเดี๋ยวค่อยได้คุยกันเนาะ
จากนี้ จากนี้ไปบ้านจากกิโลหนึ่ง
ประมาณสามสิบเนาะพี่
โอ้ไม่
ใช่
ใช่
ไกลไม่ไกล
ผมได้เห็นตัว
ประมาณสามสิบก็เท่าอันนี้ดิ
ครับ
เท่าบ้านกกอก
จะเข้าไปกกอกๆครับ
เออ อืม เข้ามาช่องยายว่าสั้นฮะน้ำมิ
หืม
เข้าไปดูช่องยายก็เลยเห็นเลยมา แต่ว่ายายก็จะหลับแล้ว
ยายกำลังจะหลับ
อืม ยายกำลังจะหลับอะไรอะ
ตัวใหญ่มันจะค่อยได้อยู่นี่
ดัมมี่นะตึกมิ เจ้าน่ะหน้าตึกมันช่างมานตัวใหญ่
ถึงแหไม่เป็น
ไม่ อันนี้แหละ เพียงเอานี่แหละ
อ๋อ
ตึกแหมันขึ้นมาทีเดียวเรียบร้อยเลย
ไปคว้างก็เหมือนเดิมแหละยาย
ฮะ
ถ้ามันจะกินอ่ะ
แม่นบ่
ใช่
เฮ้ยอายะเปลืองแต่อัน เปลืองแต่เศษอาหารหันแหล้ว
การตกปลามือใหม่นะ ผมก็ยังไม่เคยตกแบบนี้ ผมเคยตกในแบบคันแบบไม้ไผ่นะครับ แบบนี้ไม่เป็นเลย
เอามานาลองสิ
แบบนี้ไม่เป็นเลยฮะ
มานาฮะ
โอ้พระเอก
โอเค
อื
นี่เมโกะค่ะ
ม
โก
ค่
ครับ
เมโกะ
ะ
สวัสดีครับเลยนะ
น้องเมโกะคนสวยหัวสั้น นอน
ยายต้อยไม่ใช่ยายน้อยใช่ไหม
ยายน้อยยายน้อยอุดร
ยายน้อยถูกแล้วเนาะ ครับ
น้อยอุดรไง
ครับผม
พอปูมา
เห็นกำลังปั้นอะไรนะเหยื่อปลาอยู่
ก็ นี่ไง
นะครับ ก็เลย
นี่
โอ้ไปหาเชฟก่อน โอ้
เอาอีกแล้วโอ้ยเนาะ
เอาอีแล้วอู้ยบ่ได้ช็อตเล็กจักเทือ
นกไปพอ
อันนี้ฝีมือเชฟเหรอครับนี่
ครับ
เออ
จ้า
ใช่ฝีมือเชฟยันทั้งสี่ตัวเลย
ตก
ครับดูดูไปตกปลาจริงๆครับพี่น้อง
เอามา
ครับ
เฮ้ยเอาดิ
แขกมากกับตกปลาจริงๆเชฟยันเนี่ยตก
ให้หาเหนื่อยสักหน่อยก่อน
จัดการ
ปลาเนี่ย
ยายมาคนเดียวเหรอ
ไม่พี่น้องไม่ยังไม่อยาก
มานำเชฟยัน
ถ้าซื้อแค่ตัวบ่พอ
ไม่ทางกกอก
ได้
อ่
เราน่ะ
ได้ได้สี่
า
อ๋อครับ
ตัวแล้ว
ก็เขาให้ยายพามานี่แหละเขาไม่รู้จัก
อ๋อ
มาแล้วก็หิว หิวข้าว
ครับ มาตั้งแต่กี่โมง
แต่เช้า
สองโมงแปดโมง
แปด แปดโมงกว่านี่แหละ
มาตั้งแต่แปดโมงนู่นเหรอ
อ่า
โอ้ผมเพิ่ง
ก็มา
ไป
เห็น
ไปอะไรท่านพายเอกบ่
ผมเพิ่งเห็นไลฟ์สดตอนตอนปั้นไอเนี่ย
ฮะ ไปทำพายเอกเนาะ
โอ้ยขึ้นไปทำพระเอกมา
เกือบเป็นลม
เห็นอยู่ครับ
นั่นป้าน้อยเกือบ
ตอนเช้าก็ดูอยู่
เกือบมาไม่ไหว
เจ้าเห็นบ่
ครับดูอยู่
ดูไลฟ์ใคร
ดูช่อง
คุณคุณเมโกะ
ช่องไมโกะหรือช่องใครก็ไม่รู้เมื่อเช้าใครไลฟ์สดหรือเปล่า
ลืมไหม ลืม
เมื่อเช้าก็ช่องเชฟยันเปล่า
ไลฟ์หมดเชฟก็ไลฟ์
เชฟยันหรือเปล่า
เชฟยันก็ไลฟ์
ช่องเชฟยัน
ที่ขับผ่านไปตรงสะพานน่ะ
ใช่
ครับ
เชฟยันใช่
ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าดูช่องใครมั่งสับสนไปหมด
โว้ย ที่ได้อะไรแต่เนาะโอ๊ย
จะได้ทำจะได้ไหมเนี่ย
ตกแต่ก้อนนะนั่น
ตกแต่ก้อน ขี่กูอยู่ใส่ขี่กูอยู่ใส่
ครึ่งชั่วโมง
ตกตกแต่ก้อนเงียแต่ว่าวันนี้ว่าไปไหมมันเริ่มเหมือนนั้นนะเนาะ
วันนี้นอนนี้เหรอครับ
ขี้ให้เนาะ
เปล่า
จะได้กินไหมเนี่ย
เริ่มเกาะไม่อยู่ใช่ไหม
จะไปย่างปลากินกัน
อืม
ไปย่างที่กกอกนั่นเหรอ
ยาโรงพยาบาลไม่ครัว
พอพงไปไหนมาไปกกอกมาบอก
ตูมค่ะ
ไม่ก็ตั้งใจมาหาเชฟนี่แหละ
โหลขอบคุณครับผม
ครับ
บ้าน
เขาอยากมาดูพระเอก
เหรอ
สายไปซื้อตลาด
บ้านแม่ครูสมจิต
ไปซื้อตลาดเพิ่ม
ครับ
เมื่อคืนก็กินกันอยู่นั่นเนี่ย
เห็นอยู่กินตั้งแต่วันตาชาญก็ผมดูตั้งแต่ตาชาญเดิน
ตกเสร็จไปซื้อที่ตลาดเพิ่มนะคะ
อุ้ยเอา
เข้าไปหา แอบเอาคลิปน้องเมโกะลงด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใครเจ้าบ่
ครับ ครับ
อ่ะ
ได้ไปสี่หมื่น
เดี๋ยว ได้ได้ไปสี่หมื่น
ก็ไลน์ไปบอกเชฟยันว่าขออนุญาตน้องเมโกะให้หน่อยก็ไม่อ่านไลน์จนถึงบัดนี้
โอ้ยตายแล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้ยเนาะตอนนั้นผมกำลังอันนั้น ผมกำลังอันนั้นปนอัวอยู่
เออ
งั้นผมผมขออนุญาตเอาคลิปทุกท่านไปลงได้ไหมครับ
โอ้ยเอาไปเลยครับ
อ่ะ
เอาไปลงเลยไปลงเลยเพราะเพราะผมไม่
จะเอาไปลงยังไง
ระวังเพิ่นปิดช่องเด้อ
ตอนที่ตาชาญไปนั่งอยู่กับน้องเมโกะเนี่ย
ดราม่าไปซะคลิปนั้น
ครับ
โดน
ฮะเอาจากเดียว
ดราม่าไปก็ดีแล้วคนเข้าไปชมเจ้าเยอะ
พูดเล่นเด้อเพิ่นให้อยู่
คนมาด่า
เจ้า เจ้าไม่อยากเอาบอกคนหลายแบบนะ
นี่
เชฟไม่ว่าหรอกใครจะเอาไปไหนก็เอา
ไลน์ไปไปบอกเชฟบอ
โอ้ยของผม
ไปเลย
กว่าขอน้องเมโกะให้หน่อยเด้
มันไม่มีนั่นครับ
อ๋อ
ไปเลยไปเลย
อก็ไม่อ่านไลน์สักที
เราไม่ต้องไปลงไอ้
ก็เลยลงไปเลยโดยที่
อะไร CR C หก
แบบ
C เจ็ด
โดยโดยไม่บอก
ไม่ได้อนุญาตเลย
ยัง
วันนี้ก็ถือโอกาสมาขออนุญาตนะครับ น้องเมโกะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
อันน้อยๆ
ค่ะ
ครับ
นี่บ่ต้องเอาแม่นบ่
เพิ่งจะสี่ร้อย
จะได้ไหมเนาะนี่ป้าไปลาบนี่
ตาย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 
ไม่ได้ยังไงได้ตั้งสี่ตัวแล้วจะจะกินเบิดเบา
ได้สี่ตัวแล้วนะ
เออเอาพริกหอบใส่เป็นกิโลไม่มีใครกินได้จบ
มื้อนี้
บาเถอะ
แม่น้อยต้องไปขวดเท่าก่อนนี่
เอาก็รู้แล้วก็ขัวเนาะ
แต่พูดถึงอันปลานิ้นก็เฮ็ดได้เด้อ
แดดเริ่มสด
อันนี้ก็ย่างไปเลย
เป็นอย่าง
อ่าลาบก็ได้ปลานิลน่ะ
เออเขาก็ลาบได้นะเขาเสะเสะนะเชฟยัน
ขนาดเจ้าของเขาอนุญาตนะเรายังไม่เป็นยาของเขาเลย
ทำไมไม่ใส่ดางเลยล่ะ
ก็ยังว่าเนี่ย ถ้ามีถ้ามีแหหวานกิน
มัน
เออเอาแหหวานดางดึงเลย
แล้วป่ะเนี่ย
เคย
อืม
ดัมมี่กลัว
เคยใส่อยู่
ดัมดัมมี่กลัวกลัวปลาเบิด
รอรอน้ำมันลดนิดนึงครับ
อ๋อน้ำมันลึกเหรอครับ
คนละพัน
กี่เมตร
ลึกสี่เมตรครับ
อ๋อ
ไม่ได้จัดการเอาเองเด้อ อันนี้ของค่อยหรือของใครวะอยากถาม ฮะกังนิว
ครับ
อันไหนอันไหนของเจ้า
อันนี้อันนี้ของผมครับ
โอเค ค่อยเป็นสีลืมลืมๆเลยได้
ว่าพองบ้านบ้านเจ้าอยู่ไกลปะ
ประมาณไปกกอกเท่า ๆกันครับ
สามสิบบาท
ไปทางนี้ใช่ไหม
สามสิบเมตร
ครับไปทางนี้
อ๋อ
ก็ก๊อกนิวอยู่อำเภออะไร
กุชินารายณ์
กุชินารายณ์ครับ
กูกินอะไรผมผ่านอยู่วันนั้นน่ะ
จังหวัดอะไร
ที่ไปกับจาก
กาลสินธุ์ครับ
นาขาม
อืม
อุ๊ย
โอ้ที่ไปจาก
ว่าจังหวัดแหม่
กาลสินธุ์
กาฬสินธุ์นี่แหละ
เอ
เออ
อ เจ้าเพันว่าหน้าขามว่ะ
เออก็ว่าตำบลหัวได้ยินเป็นตำบล ก็นี่แหละ จังหวัดเดียวกับดัมมี่นี่แหละ
แม่นบ่
ครับ
นั่งพี่นะ
ครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่กันน่ะ
ก็ดูไลฟ์สดไง
เอา
ดูไลฟ์สดยาย
โอ้
ยาย
คุณรู้ได้อย่างไรว่าผมเป็นคนสุรินทร์
จำลอง
เออ
อืมนะ รอเรือมาเต็มเลยไว้ เอามานะ
แสดงยังแก้นี่
เป็นอีหยังดินี่ เพื่อนมารถเฮ็ด
เอาเพื่อว่าแดดฮ้อนบอกเขาบ่มี
ข้อตกเตะแสะอยู่ฮะเจ้าคิดหยัง คิดว่าอันก๊อกก๊อกนิ้วมาแล้วมันงำเจ้าบอกเขาหลอกว่าเจ้า
โอ้อย่าว่าหลายยาย อย่าชมผมหลาย
เออ เอาก็ชมเนาะเนาะ เอาอืม
เอา
วันใดไม่หล่อขึ้นมา
ขอบคุณเจ้าและคนที่เขาครับ
วันใดไม่เก่งขึ้นมา
ก็ย่าแล้วมื้อเช้านี่ก็เกือบพากันสองคนชุมเพิ่นเกือบบ่รอด
วันนี้ต่อวันแล้วนะจ๊ะ
แม่ครู
เมื่อคืน
ฉันตัว
ไม่
ตกไปลังหนึ่งเมื่อคืนนี้
เหรอเชฟ
จริงอ่ะอ๋อที่เมื่อ
ครับผม
แม่ครูไม่มาเหรอ
คืนที่เรากินกัน
วันนี้จะไปเสียอะไรนะเสีย
เออลังหนึ่งเมื่อคืน
เสียภาษี
ภาษี
แต่วันนี้หัววันนะเพิ่ง
เอาอย่า
เออ
กี่โมงเอง
ให้พลาดนะครับ
ดูลำชุดใหญ่อยู่
โอ้จะห้าโมงแล้วเนี่ย
ดูลำชุดใหญ่เชฟยันอยู่
เออ
ได้ปลาสี่ตัวเองมันไม่พอ
ใช่ค่ะใช่
จริงป่ะ
ทำไงดี
ทำไงตลาด้ไงตลาด
เอ ยดามิ
อันนี้ไง
อันนี้ก็คำมันได้เถอะ
ไปตลาดต่อเลย
ค่อยแหงย่านมันบ่ได้สักตัวอยู่มื้อนี้นะค่อยนั่งลุ้นนอนลุ้นอยู่
หิ้วไป
เอ้าคุณยาย
ได้แห
ตลาด
จำลองก็ว่าที่บ้านมีหมูป่าไหมบอก
ได้เยอะ
มี
โอ
เฮ็ด
้
อยู่อยู่บ้านอยู่สวนคุณดำเมยเฮ็ดที่ใส่แต่ว่าแต่ว่า
อะไร
ทำกินวันเนี้ย
ไม่รู้ ชวนดัมมี่ที่ไหน ไม่ได้ถือมาหมูน่ะ <laughs> อยู่ที่บ้านอยู่แข็งโกโดอยู่
แพงกระโดดกระเดก
หนึ่ง
อ่าคงไม่ได้กินดอกหมูน่ะกินปลานี่แหละ
อย่าไปน้ำเค็ม ไอ้อย่าไปน้ำมันนั่นเด้อ
ไปซื้อเพิ่มไปตลาดต่อ
ไม่ไป
นี่
ได้อยู่ดอกไปโลด
จะไปทำไม อ่ามันกินอันนั้นแล้วกับข้าวนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ดอก
อ่า
โอ้ก็จะแกล้งยากเนาะ
อืม
ปึ๊บ
อ้าว
เอา
ฟาดโอ้ยตายลูก
โอ้ ยสดเด็ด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 ครับพี่น้องเชฟยันตกปลารถ
ผมคิดว่าแต่เงียวมันไปพูดแล้วผมหาอันนี้ไม่เห็น
เอาใหม่เอาใหม่ล้มใหม่ล้มใหม่
อ่า
มานาเป็นไงบ้างสบายดี
ก็
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ครับพี่
ดูดูมันมาหาหรือเปล่า
เงียบมากที่นู่นเงียบมาก
อ่ะ
อืม
นี่แหละเข้ามาหา
ก็เพราะมันเงียบนี่แหละผมถึงไม่ขึ้นไปไง
นี่จักหน่อยก็เก็บจนได้เด้นี่
เออ
เออ เนาะ
ไม่มีอะไรจะถ่ายเหมือนกันแต่ละวัน
ครับ
อ่าไม่เงียบไหม
ปกติผมก็อยู่ตามตลาดเนาะยายเนาะ
เออใช่
ครับ ผมไม่ค่อยได้ตามลุงพล
ก๊อกก๊อกนิวฮู้ฮู้ว่ะ
ผมทำงานก่อสร้างช่วยเขาไม่เป็น
อ่าผมก็ตอนนี้ก็ทำงานก่อสร้างไม่ได้แล้ว
ครับ ผมก็เลย
ถึงต้องถอนตัวมาอยู่ตรงนี้ครับ
ยังไงพี่ยังไง
อ่า
นะมาเออได้แล้ว
เอ้ย
ได้แล้วเหรอเชฟ?